สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย เครือโรงเรียนมารีวิทย์ทุกคนนะคะ วันนี้พบกับเรา 3 คนค่ะ ครูปูพรสุดาพฤกษาสอนวิชาภาษาอังกฤษค่ะ
ครูแนน นางสาวชุลีพรนาขันโท สอนวิชาฟิสิกส์ และครูแป้ง นางสาวนพพรในจิต สอนวิชาภาษาจีน ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
นักเรียนทุกคนจะต้องคัดศัพท์ภาษาอังกฤษ เป็นตัวเขียนจำนวนสัปดาห์ละ 40 คำ ลงในสมุด vocabulary หรือสมุดเล่ม V โดยตัวอย่างการคัดศัพท์ ครูได้แนบไฟล์รูปภาพ ลงใน Microsoft Teams เรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อนักเรียนคัดศัพท์ครบทั้ง 40 คำเรียบร้อยแล้ว นักเรียนจะต้องท่องศัพท์กับผู้ปกครอง โดยมีลายเซ็นของผู้ปกครองรับรอง และระบุวันที่ท่องในสมุดเล่ม V โดยนักเรียนจะต้องท่องศัพท์วันละ 10 คำ และให้ผู้ปกครองเลือกคำศัพท์ 5 คำ ให้นักเรียนสะกด อ่านออกเสียงให้ถูกต้อง และบอกความหมายของคำเป็นภาษาไทยค่ะ เมื่อนักเรียนท่องศัพท์ครบ 40 คำในแต่ละสัปดาห์ นักเรียนต้องทบทวนคำศัพท์ทั้งหมด เพื่อเตรียมสอบ Sentence Completion 10 ข้อ ลงในด้านหลังของสมุด Dictation โดยครูจะเลือกประโยคในคำศัพท์ที่นักเรียนท่องมาแล้ว 10 ประโยค และให้นักเรียนเลือกเติมคำศัพท์ในช่องว่างให้ถูกต้อง โดยให้นักเรียนถ่ายรูปงานส่งในช่วงที่พบครูประจำวิชา ตามตาราง Meeting ตัวอย่างของวิธีการเขียนทดสอบ ครูได้แนบไฟล์รูปภาพไว้ใน Microsoft Teams เรียบร้อยแล้วค่ะ
สำหรับสูตรฟิสิกส์นักเรียนไม่ต้องคัดลงในสมุดนะคะ โดยครูจะส่งเป็นไฟล์รูปภาพให้กับนักเรียนสัปดาห์ละ1เรื่อง จุดประสงค์ก็เพื่อให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ ความเคยชินกับสัญลักษณ์และตัวแปรในวิชาฟิสิกส์ โดยสูตรฟิสิกส์แต่ละเล่มจะสรุปเนื้อหาดังต่อไปนี้ ฟิสิกส์เล่ม 1 สรุปเนื้อหาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ฟิสิกส์เล่ม 2 สรุปเนื้อหามัธยมศึกษาปีที่ 5 และฟิสิกส์เล่ม 3 สรุปเนื้อหาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ สูตรฟิสิกส์ที่นักเรียนได้จะมีลักษณะตามเนื้อหาในบทเรียน ให้นักเรียนศึกษาและทำความเข้าใจ จากนั้นครูจะวัดและประเมินนักเรียน โดยการสุ่มถามในช่วง meeting ในรายวิชาฟิสิกส์นะคะ
ส่วนนักเรียนศิลป์คำนวณและศิลป์ภาษาจีน จะคัดศัพท์จีน 80 คำ โดยคัดลงในสมุดคัดศัพท์จีน หรือสมุดหน้าปกสีส้มค่ะ โดยตัวอย่างการคัดศัพท์ ครูได้แนบไว้ในชีตคัดศัพท์จีนไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ในส่วนของวิธีการคัดศัพท์จีน คำศัพท์จีนที่นำมาท่องแบ่งได้ 2 ประเภทดังนี้ วันจันทร์และวันอังคารท่องคำศัพท์จากในหนังสือเรียน วันพุธและวันพฤหัสบดีท่องคำศัพท์ HSK โดยนักเรียนจะต้องคัดคำศัพท์ลงในตารางตามตัวอย่างที่แสดง ลำดับแรกนักเรียนต้องเขียนวันที่ตามรูปแบบของประเทศจีน ลำดับต่อมา เมื่อคัดศัพท์จีนจะต้องคัดตัวจีน พินอิน และคำแปลเป็นภาษาอังกฤษ คัดวันละ 5 คำทั้งหมด 80 คำ เมื่อนักเรียนคัดศัพท์ครบทั้ง 80 คำเรียบร้อยแล้ว นักเรียนจะต้องท่องศัพท์กับผู้ปกครอง โดยมีลายเซ็นของผู้ปกครองรับรอง และระบุวันที่ท่องลงในสมุดคำศัพท์ภาษาจีน โดยนักเรียนต้องท่องจำวันละ 5 คำ กรณีของระดับชั้นม.4 การท่องศัพท์ภาษาจีนจะไม่มีการแต่งประโยค แต่ในระดับม.5 และม.6 จะมีการแต่งประโยค ซึ่งนักเรียนต้องท่องประโยคให้ผู้ปกครองฟังด้วย โดยอ่านออกเสียงให้ถูกต้องและบอกความหมายเป็นภาษาอังกฤษค่ะ
นักเรียนก็ได้เรียนรู้การคัดศัพท์ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน และการท่องสูตรฟิสิกส์กันไปแล้วนะคะ
อย่าลืมคัดศัพท์และทำตามคำอธิบายของคุณครูนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ